สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดาวน์โหลดในส่วนออกของคลิป Reels ของเรานะครับ เก็บไว้ในมือถือกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เอ่อสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการดาวน์โหลดนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็เข้ามาในส่วนของ Facebook กันได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของ Facebook กันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ทำการเลือกคลิป Reels นะครับ ที่เราจะต้องการดาวน์โหลดกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นคลิปคลิปนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการคลิกในส่วนของคลิปขึ้นมากันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของเอ่อรูปในส่วนของคลิปนะครับ ก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของจุดสามจุดนะครับ ซึ่งอยู่ด้านล่างขวามือกันนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของจุดสามจุดกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ pop-up นะครับ แสดงขึ้นมา หลังจากที่ pop-up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าดาวน์โหลดคลิป Reels กันได้เลยนะครับ ก็ให้เราทำการดาวน์โหลดกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการดาวน์โหลดคลิป Reels ของเรานะครับ เก็บไว้ในมือถือของเรา ลงในมือถือกันนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวจะพาไปตรวจสอบที่ในส่วนของแกลเลอรี่มือถือของเรากันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของแกลเลอรี่ที่มือถือของเรากันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีส่วนของคลิปวิดีโอจาก Reels นะครับ ก็เก็บมาได้ทำการดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในมือถือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการดาวน์โหลดคลิป Reels ลงมือถือนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ S มือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ